ครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Indy's Family นะครับวันนี้เราจะมา เล่นเบเบกันในชิวเจอกับปีศาจเอ้ยโกเลมร็อคนะครับ เรามาสู้กันในแมตช์ วันนี้เราจะมี4รอบนะครับใคร4รอบนี้ใครได้4คะแนนใน4รอบนะครับคนนั้นชนะ เบเบเป็นตัวชนะ มานะครับฝั่งโกเลมร็อคได้เริ่มก่อนนะครับ มาครับวันนี้ฝั่งโกเลมร็อคได้เริ่มก่อน 3 2 1 go shoot 3 2 1 go shoot
<laughs> หล่นเลย
โกเลมร็อคชนะนะครับ ออกสนาม
อ่ะ
3 4 3 1 3 0 นะครับ ต่อไปนายชิวจะเป็นคนเริ่มนะครับ เอานายชิว นายชิวสีเขียว มาครับนายชิวสีเขียวเจอกับ3 2 1 go shoot เจอกันครับ เดี๋ยวดิ ในชิวแพ้นะครับรอบหนึ่ง คะแนนรวมนะครับในชิว0นะครับโกเลมล็อก4นะครับ ทีนี้มาเจอทีนี้โกเลมล็อกจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เจอกับ นายชิวนะครับ พร้อมครับ พร้อม ถ้าใครแพ้เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวรอบอันนี้รอบสอง อันนี้รอบสองนะ อันนี้รอบสองของจริงนะพี่ อ่ะ โกเลมล็อกได้0นะครับรอบนี้รอบสอง มาเจอกันระหว่าง นายชิวจะลงก่อนนะครับแล้วโกเลมล็อกจะลงหลังนะครับทีนี้ ถ้าโกเลมล็อกลงก่อนนะครับก็แพ้ต้อยตูดเลยนะครับ โกเลมล็อกน่าจะตูดแห่เลยนะ ถ้าเริ่มก่อนเนี่ย 3 2 1 go shoot ขอเดินที่เราไว้ก่อนชุด ไอศครีมแล้วครับ เริ่มแล้วครับ นายชิวแพ้เฮ้ยนายชิวชนะครับ ภาษา ทีนี้โกเลมล็อกได้0 คะแนนนะครับ นั่นทีนี้นายชิวเริ่มก่อนนะครับ ที่ทุวันโกชุด ที่ทุวันโกชุด ต่อยกันแล้วครับต่อยกันแล้วครับ มันมากเลยนะแบบนี้เนี่ย มาดูกันนะครับใครแพ้ พร้อมกันครับ ทีนี้นายชิวได้3โกเลมล็อกได้1ทีนี้นายชิวลงหมดเลยครับ
เล่นให้เสร็จแล้วไปญี่ปุ่น
ทีนี้ครับที่ทุวันโกชุด ที่ทุวันโกชุด โกเลมล็อกแพ้ครับทีนี้ นายชิวได้4นะครับเป็นนายชิวเป็นผู้ชนะนะครับโอ้
จบยัง
ทีนี้เดี๋ยวอีกรอบนะครับได้ ทีนี้นายชิวจะลงตลอดเลยนะครับ แล้วโกเลมล็อกจะลงหลังนะครับ ทีนี้ใครแพ้นะครับ จะเป็นผู้แพ้เลยนะครับ มา ถ้า โกเลมล็อกแพ้ตานี้นะครับ ก็ นายชิวจะเป็นคนชนะ ที่ทุวันโกชุด ที่ทุวันโกชุด เบเบ battle ครับ นายชิวชนะ ไหมเนี่ย ตัวนี้นะครับโกเลมล็อกจะแพ้แล้วครับ โกเลมล็อกแพ้ครับ ทีนี้จะเป็น เจอกับ นายชิวจะลงก่อนนะครับมา
จบยัง
ทีนี้นะครับจะเป็น โกเลมร็อคเจอกับไนชินะครับ ไนชิวจะเป็นฝั่งเปิดก่อนมา ที่ตัวโกชุด เดี๋ยวเอาเลยที่ตัวโกชุด ไนชิวได้2คะแนนทีนี้น่าจะเป็น ทั้งคู่ไม่รู้นะ โอเค พร้อมกันนะครับไนชิวได้3โกเลมร็อคได้1ที่ดูไว้ก่อนชุด ที่ดูไว้ก่อนชุด ไนชิวชนะรับได้4วันนี้ก็นะครับวันนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับ ระหว่างวันนี้นะก็